ด้วยสายฝนค่ะ ว่าซั่น สวัสดีเพื่อนร่วมห้องด้วยนะคะ ว่าซั่นละว่า กำลังรุดตี 2 ครึ่ง มานึ่งข้าวตี 3 <coughs> เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ กำลังทักทายหาหมู่ อยู่ทุกสถานที่ก็สวัสดีเนาะค่ะเนาะ ผู้ติดตามผู้รับชมก็สวัสดีนะคะ มื้อนี้กันเป็นภาษา พี่มองมาน้องมองไป สายตาเจอกันทีไร หวั่นไหวกัน แม่บุญบอกว่าสวัสดีเพื่อนๆ ร่วมห้องนะคะ เฮายังบ่ทันได้จบ บ่จบง่ายดอกมั้ง ก็ไปเรื่อยๆ คือว่าแล้วเนาะ <coughs> ไปเรื่อยๆ ซอยพากันเฮ็ดกันทำไปแจกจ่ายเพิ่น เพิ่นก็มารับกองบุญคือกันกับบุญข้าวสากคือกัน แค่ตกใจ อย่าวุ่นวาย การสองเวลา บ่าย 4 โมงกับตี 5 เนาะค่ะเนาะ บ้านสอง <laughs> สิพอง่ายบ่นี่ สิพอง่ายบ่ หมู่เพิ่นก็มาล้น เพิ่นก็ผ่านไปเบิดล่ะ คุณยาพิน ขอบคุณหลายๆ เนาะ มื้อที่สองก็บ่เป็นหยัง อันกาแฟสมุนไพรซื่อๆ นะ มันเป็นหยังคือกินบ่ได้ เว้าให้เพิ่นว่าเฮาเว้าเนาะ เฮาบ่เว้าก็บ่ได้เว้า ก็บ่ว่าเฮาบ่เว้า ถ้าบ่มีหมู่มาก็ได้เนาะทุกคน ไม่สนใจ ไปไปไม่บ่ลง ค่ะทุกคน บ้านผู้ใดฝนตก อยู่ทางพี้บ่ ทางพี้ฝนตกเบิดคืน เทียบสาคูกำลังรับชม คุณวันเพ็ญ สวัสดีจ้า ใส่ผู้ไปให้มีโชค ทุกข์โศกอย่าให้มี มันก็อยู่นำเฮาตั้งแต่เฮาเกิดพุ้นเนาะ คำว่าเชิญก็ได้ บ่ได้ว่าก็อยู่บ้านเราคือบ่มีคนสิเข้าไปหาผู้ใดเนาะ <laughs> เปิดบ้านไว้ บ่มีผู้ใดเนาะ ดีว่าบ่เอาแส้ไปตีพร้อมเนาะ ว่าเฮาลุกขึ้นย่างจักหน่อยนี่ก็สิดีไปอย่างหนึ่งอยู่เนาะ ได้สิซอย นั่นเอาละตัว คุณแม่บอนาเป็นกำลังใจ ให้ค่ะว่าสันคุณแม่บอนา สวัสดีค่ะทุกคนเอาคือว่ามีผู้ใดเข้ามาหาฉันฉันนั่งอยู่ตัวมันก็อยากนอนแต่เนาะ คนตื่นแต่เช้าเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจคุณสังคม อยากนอนเนาะ มาจ้ะ ยายย้อนอยู่ แม่มาโกงมาทาง วัดพร้อม อยากนอนพร้อมโอ้ยเข้ากันอำลำ ไอ้เนี่ยแต่ลองเพลง ฟังเบื้องหน้าโต เติมนั่นหลังก็ได้เนาะ ใจกันเหมือนเดิม ไปผ่านมาเพื่อนๆเข้ามากัน ฝนตก อยู่ทางพุ่นฝนตกบ่จ้าอยู่ทางพี่ฝนตกเบิดคืน ว่ามันสิบ่หยุดว่ามีแจงยอ บอกฮักแล้วอ้ายก็เขิน ช่างน่ารัก จะแลเกินบอกว่ากำลังรับชมว่าสั่น สมสมัยกำลังรับชม กำลังใจให้กันเหมือนเดิมทักทายกันได้เนาะผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้ นะคะทุกคน ก็ให้มันจบชั่วโมง โอ้ มันอยากนอนเนี่ยตอนเมียอ้ายบ่อยู่บ้าน สายตามาประสาน ทราบตามถึงหัวใจ นอกคนนี้ จะคนน้องพี่ละแฟนเพลง ตอนนี้ก็ถึงเวลา เปิดบ้าน เพื่อนๆ จ้า คุณเมียยำเก่าปอน เห็นเจ้าจังใหญ่ มา จะถึง เข้าประดับดิน เดี๋ยวนี้ยุ่งยากเด้คุณแม่มาลูกโกก็ได้เราก็ได้ ตัวไปต่อจ้าแม่บอกสันจ้าคุณแม่จ้าจ้า ไม่จับมือกันแล้วอย่าถิ่มกันคือเก่าเด้อเอาถิ่มกันอีกวันนี้ก็สิได้อยู่ป ฝนตก อยู่ทางพุ่นฝนตกบ่จ้าอยู่ทางพี่ฝนตกเบิดคืน ว่ามันสิบ่หยุดว่าอีหลี น้องนี่สิขอเป็นรอง คิดไปได้พี่น้องจ้า ล้ำไปคิดไปวาดภาพไปลีตน น้ำเจ้าของก็ให้ได้บัด น้ำไปย้ำใดให้ นั่งเบิ่งฝนตกได้ฟันฝนตกบ่ทั้งนั้นพี่น้องจ๋า ฝนตกไหมคะอ้อนความรักเงินอาย ปีกองน้ำเพลิดเพลินปุ่มเกิดเตือนแล้ว นี่ก็หาซื่อๆแหละ นั่งหาวนอนหาวกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทักทายกันได้เนาะผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้ นะคะทุกคนเริ่มนัดแล้ว นั่งท่าจนสาย แต่อายบ่มีวี่แววจับมือไปด้วยกันละว่าเนาะจับมือไปด้วยกัน บนฟ้ามาโรยพวงมาลี เห็นรูปหล่อคนดี เรียกจะจนนั่งมีก็ให้ใจดีแม่บ่นาบอกว่าทักทายรอบห้องค่ะว่าซั่นแม่ว่า ทักทายรอบห้องค่ะแม่ บ่นาก็ทักทายรอบห้องไทยยาสิกำลังรับชมนะคะเนาะกำลังรับชมย่างไปเบิ่งกับ โทรศัพท์มันก็ เดี๋ยวบ่ต้องขึ้น มีหน้าที่ทุกคนเนาะเพิ่นบ่ได้เข้ามาหาเฮาก็ย้อนเพิ่นมีหน้าที่บ่แม่นเพิ่นอยู่ซื่อๆเฮาก็ต้องเข้าใจทองวิเศษกำลังรับชมหวัดดีค่ะคุณสังคมหวัดดีค่ะมียายบุญพาเพลินกำลังรับชมบ่ได้แหละ ก็ต้องว่า คำเก่านี่แหละเฮาก็ได้ ทักทายกันไปทุกคน ซอยกันให้กำลังใจกัน มาหาย มันก็บ่ได้ไล่อยู่ตั้งว่าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ได้โทรศัพท์มาแล้วบัดนี้ก็ นี่เขาขาดบ่ได้ เขาก็ต้องมาเฮ็ดแต่ว่าคันเขาถึงเฮ็ดถึงไล่ไปน้ำนี่ก็ ลองเทิน ห้ามใจเอาไว้บ่อยู่ ยามบ้าน นอนบ่เห็นจักเที่ยไปหาเลาะใส่ก็บ่เห็นจักเที่ย บ่เป็นคนเด้อค่ะเด้อคุณแม่บ่นะ <coughs> มาทักทายกันเนาะ ตอบกับคุณแม่นี่เขาขาดบ่ได้ เขาก็ต้องมาเฮ็ดแต่ว่าคันเขาถึงเฮ็ดถึงไล่ไปน้ำนี่กะ ลางที ใกล้สิถึงประดับดินแล้วนะคะทุกคน ที่ถ่าน้องก็มาเฮ็ด ผ่านไปผ่านมา แวะเข้ามาให้กันได้เด้อใกล้สิฮอดเขาประดับดินแล้วเด้อน้องพรที่ว่ากับ ตอบกับคุณ จริง สู้ๆนะ ทุกวันกันอดตาย ชีวิต